ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่อง พระศุกร์มหาจักร โภคทรัพย์ ความรัก ความสุขของทั้ง 12 ลัคนาราศีค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ 12 ลัคนาราศี ศุกร์มหาจักร เพื่อคนรัก ความรวย โหรชี้ชัด ทำนายทายทักไว้ดังนี้ เทวดาพระศุกร์ หนึ่งในเทวดานพเคราะห์ ผู้มีบทบาท นำส่งเรื่องของเงินทอง โชคลาภ โภคทรัพย์ ความรัก ความสุข ความปรารถนา ทางโลก โหราศาสตร์ นิติศาสตร์ โคลงฉันท์กาพย์กลอน เป็นต้น ในทางโหรภารตะ พระศุกร์หรือสุราจารย์ เป็นอสุรคุรุเทพ ก็คือครูของพวกอสูรทั้งหลาย ซึ่งถือเป็นครูที่อยู่คนละฟากฝั่งกับพฤหัสบดี ซึ่งเป็นครูของมวลหมู่เทวดา พระศุกร์มหาจักรเป็นช่วงเวลาที่พระศุกร์จะทรงฤทธานุภาพในการแสดงผลลัพธ์ตามหน้าที่ความรับผิดชอบของท่าน เป็นช่วงเวลาที่พระศุกร์จะตอบสนองความต้องการให้แก่ผู้คนที่ยังแสวงหาความสุขในทางโลกียวิสัย คำก่อนท่านว่า มหาจักรต้องฟูมฟักตนให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง พระศุกร์มหาจักรต้องประกอบทั้งแรงปรารถนา ความทะเยอทะยาน อยากได้อยากมี อยากลงมือทำจึงจะสำเร็จ 12 ลัคนาราศี ศุกร์มหาจักร ราศีเมษ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คู่ครองคนรัก ด้วยวัฏจักรแห่งบุญและกรรม จะนำพาให้วนเวียนอยู่รอบตัว จะหยิบใส่ปากให้ตกถึงท้องหรือไม่ ก็ว่ากันไป แต่บอกเลยว่าช่วงนี้ฟิน ราศีพฤษภต้องต่อสู้เพื่อตัวเองให้มากขึ้น ตัดความเมตตาที่เกินจำเป็นออกไปเสียบ้าง อาจต้องเดินทางไกล หรือตัดสินใจทำอะไรเสี่ยงๆ นอกกรอบสมองของตัวเองนั้นก็น่ารุ้น คนเคยมีคนรักเก่าอาจต้องว้าวุ่นใจ จากแรงปรารถนารีเทิร์น ราศีมิถุน ความรักวูบวาม เงินทองหมุนไว บัญชีรับจ่ายเข้าซ้ายออกขวา ใช้แผนเฉพาะหน้า ไม่ต้องวางแผนไปไกลนัก ความรักที่ไม่คาดหวังจะนำมาซึ่งความสุขแบบจุกๆ ฉ่ำๆ สุขเป็นเจ็ด ครูท่านว่าดวงช้ำ ซึ่งเกิดจากการวางแผนไม่เป็น ราศีกรกฎต้องออกแรงกันหน่อย ถ้าเลือกถอยก็จะได้ของรางวัลปลอบใจ มาเล็กน้อย อยู่ที่เราจะเห็นถึงคุณค่าที่จะตะกุยตะกายไขว่คว้ามาแค่ไหน ถ้าเลือกที่เหนื่อยหน่อย ก็รับรองว่าอิ่มอร่อยหรูหรา ราศีสิงห์งานและภารกิจหน้าที่แห่งตน เพิ่มพูนประสิทธิผลสำเร็จได้อย่างงดงาม ลูกน้องบริวารมีแรงจูงใจ รีดเค้นความสามารถออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เมื่องานเดินเงินก็ดีตามไปด้วย ทั้งเงินเฉพาะกิจและค่าตอบแทนในอนาคต ราศีกันยอดขายที่เคยซบเซาก็กลับเข้าสู่อุดมเกณฑ์ เป็นช่วงเวลาแห่งการรับเงิน ทำการค้าขายมีกำไร ติดต่องานที่ต้องใช้ผลประโยชน์ต่อรอง อาจถูกลองของ ปั่นหัวบ้าง แต่ทุกอย่างจะกินนิ่มด้วยสติ ราศีตุล สุขสามดังนี้ จักเจริญยิ่งยศนา ยิ่งพระศุกร์เทวาทรงพรานุภาพ ผลลัพธ์ความรวยยิ่งจะเพิ่มพูน คอนเน็กชันเดิมๆผู้ใหญ่ที่เคยพึ่งพาอาศัยกัน จะผลักดันให้เกิดโอกาสใหม่ ขยายชื่อเสียงของเราเป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น ราศีพิจิก สุขเทวมหาจักรยิ่งใหญ่ในเรือนรายได้ การทำงานหรือภารกิจร่วมกับคนอื่น จะช่วยกันพาให้ร่ำรวย คนรักใคร่ชอบพอ หรือคนต่างเพศ จะเป็นเหตุก่อกำเนิดเกิดทรัพย์สิน รายได้ไหลเข้าท่วมบัญชี ราศีธนู นายพราน หวานเจี๊ยบ พระศุกร์เทวามหาจักร สร้างความครื้นเครงบรรเลงศิลป์ ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียบรรเจิด เห็นช่องทางสร้างสุขได้อย่างแจ่มชัด โอกาสดีมากองอยู่ตรงหน้า แค่เอื้อมมือคว้าทั้งเงินทองความรัก ราศีมังกร อาจต้องสูญเสียบริวาร ฝีมืออย่างปุบปับ ควรเตรียมรับมือ พระศุกร์ให้ผลดีกับสิ่งที่เป็นความลับ รายได้จะมาแบบลับๆ ไม่ควรกระโตกกระตาก สัมพันธ์รักปกปิด กินเงียบจบเงียบๆ ราศีกุม ดวงดูดีจากกลยุทธ์วิธีในการหาเงิน หนุนทรัพย์รายได้ไหลหลาก ไม่ขาดสาย ถ้าได้เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานคอนเน็กชัน พี่น้อง เข้ามามีส่วนช่วยเติมเต็ม ยิ่งต่อยอดได้มากมาย รายได้ทันที ไม่ต้องสืบคดีให้เสียเวลา ราศีมีน งานด้านศิลปะ ศิลปิน ความสวย ความงาม มีความโดดเด่น กิจกรรมหมุนเปลี่ยนให้เป็นรายได้ รับเงินกำไรไหลเข้าอย่างมากมายน่าชื่นใจเสียจริง อาจปิ๊งรักกับคนที่ทำงานด้วยกัน หรือสายงานเดียวกัน ขอองค์พระสุขเทวา พระสุขราจารย์ โปรดอำนวยอวยพร ให้ทุกท่านบังเกิดความร่ำรวยสำเร็จมีความสุขในทางโลกียวิสัย ตามแรงปรารถนาด้วยเถิด ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอ แต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ